อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยครับ อร่อยครับกินก๋วยเตี๋ยวไหมครับกินก๋วยเตี๋ยวไหม กินก๋วยเตี๋ยวไหมฮะ กินก๋วยเตี๋ยวไหม โอ้โห
สายลมหนาวพัดโบกโบยพลิ้วดูแล้วสวยใสใส
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
เย็นลมเย็นไหวไหว
ไหนแลบลิ้นดิ แลบลิ้นแลบลิ้น
สวยงาม
<laughs>
บ้านอยู่ไกลธุรากัน
โอ้ย
ดารโรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเราไม่มีใคร
อุ้ย
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล อยากให้ คุณหันมอง โรงเรียน ของหน
ก็คุณครูนะครับ ในนามของ
ู
โรงเรียนบ้านแม่อมสุห้องเรียนสาขาบ้านขุนแม่วง และตัวแทนชาวบ้านขุนแม่วงนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคณะ พิเศษ เพื่อผลนะครับ ที่มัน ปันน้ำใจ ปันรอยยิ้มให้กับเด็กๆและชาวบ้านในวันนี้นะครับ คือเรามีถ้าคณะมาวันนี้เรามีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่เรา ผมบอกตรงๆนะครับ ถ้าไม่มีคณะแต่ละจุด ไม่มีอาคารสถานที่ครับ ที่มีแต่ละจุดคือคณะมาช่วยเรานะครับ ก็ ในนามขอตัวแทนชาวบ้านหรือว่าครูห้องเรียนสาขา ก็ขอขอบคุณ คณะอีกครั้งหนึงนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ต่อไปนี่คือเป็นการจับนอนเด็กครับผม
เป็นในส่วนที่ทางคณะที่มาแล้วก็ต่างๆมอบให้เพื่อเป็น บำรุงโรงเรียนครับอันนี้ก็ ฝากครับ